ท้องตายเนี่ยก็เสมือนที่จะเตือนให้เราได้ระลึกเสมอว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่มีความแน่นอนนะคะวันเวลาของเราเนี่ยมันผ่านไปเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้จะมีสําหรับเราไหมเพราะฉะส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็จะมาเฉยแต่ไม่ได้นอนแต่วันนี้ถ้านอนต้องต้องขอเข้ามาก่อนนะครเพื่อให้มันไม่เป็นได้ค่ะอันนี้มาการแสดงเฉยๆนะครับ ลองดูค่ะลองดูทดลองตายเป็นห้องทดลองตายทดลองตายด้วยค่ะทดลองนอนได้เลยค่ะพี่พี่เคยนอนมาเคยค่ะเคยใช่ไหมใช่ค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมไม่มีค่ะแล้วเราก็จะปิดฝาโลงหนึ่งนะชื่อราแล้วคุณต้องต้องรองเท้าฮะไม่ต้องหรอกค่ะเข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะเข้าไปเลยค่ะมันมันมีเคสไหมต้องเข้าขาเขาขาไหนไหมฮะไม่มีละค่ะไม่มีเคสใช่ไหมฮะเอาที่สะดวกเอาที่สะดวกค่ะเ วายเอาตรงแล้วกูจงเกิดมาไม่เคย,ยเลยนะแล้วก็ไม่เคยไ,นไ,นไนอนนี่ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะสะดอกเคาะอะไรทุกอย่างใช่ไหมที่เขาไปนอนในโรงอะ่ะกลัวมากแบบไม่กล้าเลยอ่ะไม่คว่าวันนี้จะโตขึมาจมติดตามสคู๊พิเศษนี้ได้ในคู่กับสบัดข่าวสาวอาทิตย์เวลา4ี่โมงสิมงไทยรัฐทีวีช่อง32